สปอยล์นิยายเรื่อง ABO Desire ไฟเสน่หาเกมร้ายไข้รัก บทที่ 73 หนี้เลือด คู่รอง ไม่กี่วันที่ผ่านมา หมาเหิงได้แจ้งเกาถูอย่างยินดีว่าบริษัทของพวกเขาจะเปิดสาขาในเมืองอี และเขาจะเป็นผู้จัดการธุรกิจ เกาถูรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับการเลื่อนตำแหน่ง แต่เขาก็นึกขึ้นได้ว่าหมาเหิงใฝ่ฝันถึงชีวิตที่มั่งคั่งและมีสีสันในเมืองใหญ่มาตั้งแต่เด็ก และไม่อยากอยู่ในเมืองเล็กๆที่ไร้โอกาสพัฒนา เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากการเติบโตขึ้นและได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของโลกภายนอก เขารู้สึกว่ามันธรรมดาธรรมดา และทันใดนั้นก็ตระหนักถึงสิ่งดีๆในบ้านเกิดของเขา เก้าถูไม่แน่ใจนักถึงเหตุผลที่หมาเหิงเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน แต่เขาก็ยังเคารพและอวยพรเขาอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามการมีเพื่อนบ้านที่กระตือรือร้นมากเกินไปก็นำมาซึ่งความไม่สะดวกมากมาย อย่างเช่นในตอนนี้ จริงๆไม่ต้องหรอก ขอบคุณนะพี่เหิง ผมนั่งแท็กซี่ไปเองก็ได้ อพาร์ตเมนต์2ห้องที่หมาเหิงซื้ออยู่ติดกัน ตอนเที่ยงหมาเหิงก็กลับมาพักกลางวัน เจอเกาถูที่บังเอิญออกไปเดินเล่นที่ทางเดินพอดี จึงยืนกรานจะไปส่งเขา ไม่เป็นไรหรอก ผมกำลังไปทำงาน นายยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปไหน และผมจะไปกับคุณได้ยังไง เกาถูปฏิเสธอย่างไม่เต็มใจ อีกอย่าง นายเริ่มงานตอน บ่ายโมงครึ่งไม่ใช่หรอ ตอนนี้เพิ่งเที่ยงครึ่งเอง นายไม่ต้องไปส่งฉันหรอก ฉันน่ะไปไม่ไกล ค่าแท็กซี่ก็แค่ค่าโดยสารเริ่มต้นของค่าแท็กซี่เท่านั้นเอง เยี่ยมไปเลย ฉันจะเลี้ยวตรงหัวมุมแล้วก็ไปส่งนายตรงนั้น หมาเหิงคว้าแขนเขาไว้แล้วดึงเข้าไปในลิฟต์พลางหัวเราะ ถ้านายยังเสียเวลาแบบเนี้ยต่อไป เวลาที่นายจะปฏิเสธฉันคงจะนานกว่าเวลาที่เราใช้ในการเดินทางด้วยกันอีก จุดหมายปลายทางก็ไม่ไกลจากบ้านใหม่จริงๆ เกาหมิงชวนเขาไปเจอกันที่ร้านกาแฟใกล้ร้านอาหารตอนเที่ยง 15 เขาบอกว่ามีของว่างที่นั่น พอยื่นให้เกาถูแล้ว ทั้งคู่จะไปกินข้าวกลางวันด้วยกัน แต่เกาถูวางแผนไว้แล้วว่าจะออกไปทันทีที่เจอกันที่ร้านกาแฟ การกินข้าวกับเกาหมิงยิ่งทำให้เขารู้สึกอึดอัด แม้แต่อาหารที่อร่อยที่สุดหรืออาหารหวานๆที่สุดก็ยังกินไม่ได้ เกาหมิงรออยู่ที่ทางเข้าร้านกาแฟ พ่อเกาถูลงจากรถ เขาก็รีบเข้ามาทักทาย เกาถูไม่ได้เจอกันมานาน เขาจึงไม่คุ้นเคยกับความกระตือรือร้นของพ่อ เขาตกใจจนถอยหลังไปสองสามก้าวโดยไม่รู้ตัว เกาหมิงโอบไหล่แล้วพาเข้าไปในร้านกาแฟ แนะนำอย่างกระตือรือร้นว่า นี่เป็นร้านของเพื่อนฉัน วันนี้ร้านปิด เก้าโถสังเกตเห็นว่าประตูทางเข้าร้านปิดไปครึ่งหนึ่ง หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะราวกับเกาหมิงผลักเขาเข้าไปข้างใน บานประตูก็เลื่อนลง เผยให้เห็นชายแปลกหน้า3คนนั่งอยู่ข้างใน จากกลิ่นพวกเขาทั้งหมดเหมือนจะเป็นอัลฟาระหว่างการกักตัวและการรักษา ระหว่างถูกกักตัว เก้าถูเกิดอาการตระหนักอย่างกระทันหัน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอัลฟาที่ไม่คุ้นเคยมาก เขาเอามือปิดจมูกโดยไม่รู้ตัว เกิดอะไรขึ้น คิดว่าอัลฟาเหม็นเหรอ รอยยิ้มของเกาหมิงหายไปอย่างไร้ร่องรอย เขาถามอย่างประชดประชันว่า นายไม่ใช่เบต้าเหรอ ทำไมจู่ๆถึงแพ้กลิ่นอัลฟาล่ะ อัลฟาร่างสูงใหญ่ทั้งสามลงเขากลิ่นฟีโรโมนอันวุ่นวายของพวกเขาทำให้เกาถูหายใจไม่ออก เกาถูปิดจมูกแล้วก้าวถอยหลัง ถามเกาหมิงว่า คุณไม่ได้บอกว่าคุณมีอะไรให้ฉันเหรอ ฉันไม่มีอะไรจะให้นายอีกแล้ว เกาหมิงโกหก ฉันมีเรื่องอยากจะถามนาย และยืนยันกับนายว่าทำไมนายถึงลาออกกระทันหัน แล้วกลับมาอยู่ที่นี่ ก่อนที่เกาถูจะทันได้ตอบ อัลฟาผู้มีรอยสักบนแขนก็ขัดจังหวะเกาหมิง คุณเกาหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว คุณน่ะติดหนี้ร้านเรา300,000 หยวน คุณบอกว่าลูกชายของคุณสัญญาว่าจะช่วยจ่ายคืนตราบใดที่ลูกชายของคุณมา 300,000 หยวน จ่ายคืนมาซะดีๆ อ่ะ นี่ลูกชายนายเหรอ ดูเขาป่วยๆนะ แล้วจะมีเงินจ่ายหนี้ได้เหรอ และดูเหมือนจะจ่ายหนี้ไม่ได้ จ่ายหนี้ นี่อะไร เกาถูหายใจถี่ขึ้น เขาหันหน้าไปถามเกาหมิง คุณบอกว่าคุณไม่ได้เล่นการพนันแล้วนี่ คุณบอกว่าคุณมีงานทำ มีชีวิตที่สงบสุข นายไม่รู้จักพ่อนายเหรอ ปู่เกาพูดโกหกอีกแล้วเหรอ โอเค ฉันไม่อยากทำให้ทุกคนเสียเวลา เงินที่พ่อนายติดค้างฉันไว้ นายจะจ่ายคืนได้ไหม บอกฉันมาตรงๆเลย แม้แต่กระต่ายก็ยังกัดเมื่อโกรธ ยิ่งเกาถูที่โดนแทงตรงจุดที่เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันไม่มีเงิน เขาพูดอย่างหัวเสีย นายไปถามคนที่เป็นหนี้เอง อ้ออัลฟาผู้มีรอยสักยิ้มอย่างเย็นชา งั้นฉันที่มาจากเจียงฮู่มาหมู่บ้านสมๆแห่งเนี้ย ฉันจะต้องกลับไปมือเปล่าเหรอ นายไม่ตรวจสอบประวัติเลยเหรอ เวลาให้คนอื่นยืมเงิน ทำไมต้องให้คนอย่างเขายืมเงินด้วย เกาถูทนไม่ไหวต่อไป ร้านกาแฟ ฉันว่ามันเป็นคาสิโนใต้ดิน การพนันผิดกฎหมาย นายกำลังก่ออาชญากรรม อ๋อ นายรู้เรื่องนี้แล้ว อัลฟาผู้มีรอยสักหัวเราะเยาะ งั้นฉันก็ปล่อยนายไปไม่ได้แล้วสิแบบเนี้ย เจ้าหนี้นอกระบบผู้มีรอยสักคนนี้เป็นพวกวิปริตที่รู้จักกันดีในวงการ วิธีการทรมานของเขานั้นโหดร้ายพอๆกับรสนิยมทางเพศของเขา เก้าหมิงรู้ดีว่าอัลฟาผู้มีรอยสักนั้นชอบโอเมก้ารูปร่างสูงใหญ่กำยำมากกว่าโอเมก้ารูปร่างบอบบางและสวยงาม โอเมก้ารูปร่างบอบบางมีอยู่ทั่วไป แต่โอเมก้ารูปร่างสูงใหญ่กำยำนั้นหายาก แม้จะมีพฤติกรรมที่สกปรกและมั่วสุม อัลฟาผู้มีรอยสักก็ขึ้นชื่อเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยอมจ่ายเงินก้อนโตเพื่อแลกกับผู้หญิงที่เขาชอบ เบต้าหลายคนถึงกับใช้น้ำหอมฟีโรโมนปลอมตัวเป็นโอเมก้าเพื่อเอาใจเขา เก้าหมิงต้องการเงิน ต้องการเงินมาชำระหนี้ เงินเพื่อชดเชยส่วนที่เขาสูญเสีย เมื่อเทียบกับความฝันที่จะร่ำรวย ร่างกายของเกาโถนั้นไม่มีความหมายอะไรเลย มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ครั้งแรก ยิ่งไปกว่านั้น มันเป็นครั้งแรก ที่เขาสามารถจะเรียกร้องราคาที่สูงกว่าได้ด้วยซ้ำ เกาหมิงคิดไว้แล้วว่าเศรษฐีอย่างเซินเหวินหลางจะไม่ยอมให้คนธรรมดา ทั่วไปให้กำเนิดลูกของเขา หากลูกที่เกาโถกำลังอุ้มท้องเป็นลูกของเซินเหวินหลาง เขาจะใช้การทำแท้งเป็นข้ออ้าง เรียกเงินก้อนโตจากเซินเหวินหลาง และหากเกาโถไม่ได้ตั้งครรภ์ลูกของเซินเหวินหลาง เขาก็สามารถส่งเกาโถที่กำลังตั้งครรภ์ให้กับอัลฟาผู้มีรอยสักได้ โอเมก้าอย่างเกาโถที่สูงกว่าเบต้าทั่วไปนั้นหายากอย่างเหลือเชื่อ และคนที่ตั้งครรภ์ซึ่งมีประโยชน์มากกว่านั้น น่าจะมีค่ามากกว่า เกาถูหยิบโทรศัพท์ออกมา และจะโทรแจ้งตำรวจ แต่มันดังเพียงครั้งเดียวก่อนจะถูกกระชากไป อัลฟาผู้มีรอยสักนั้นแข็งแกร่งกว่าที่คาดไว้ จับไหล่ของเกาถูอย่างเจ็บปวด จริงๆแล้วเกาถูไม่ได้อ่อนแอ แต่อีกฝ่ายมีจำนวนมากกว่า และเมื่อเร็วๆนี้เขาตกอยู่ในสถานการณ์พิเศษกำลังหมดแรงและไม่นานก็ถูกตึงอยู่กับพื้น ไม่สามารถขยับตัวได้ โทรแจ้งตำรวจเหรอ หนุ่มน้อย มีปัญหาอะไรก็โทรแจ้งตำรวจไม่ได้หรอก อัลฟาแขนดอกไม้ ถ่มน้ำลายย่อตัวลง เข้าใกล้เกาถูอย่างจัง แล้วถาม บอกมาสิ แกจะเอาเงินมาใช้หนี้แทนพ่อแกยังไง เกาถูพยายามป้องกันท้องตัวเองพลางย้ำว่า ฉันไม่ใช่คนยืมและทำไมฉันต้องเป็นคนใช้ พวกแกมีเหตุผลบ้างสิ เหตุผล เฮ้ ฉันน่ะเกลียดการใช้เหตุผลที่สุดในชีวิต พูดจบ อัลฟาแขนดอกไม้ก็หันกลับมาเตะท้องเกาหมิง แกไม่ได้บอกว่าลูกชายแกจะคืนเงินให้ฉันเหรอ ฉันขอเงินกับเขา แต่เขามาถามหาเหตุผลกับฉัน เกาหมิง แกว่าเราควรจะทำยังไงดี เกาหมิงล้มลงไปกองกับพื้นหลังจากโดนเตะ เขาครางด้วยความเจ็บปวด พลางยิ้มอย่างประจบประแจง อย่าทำเลย ผมไม่มีเงินจริงๆ ลูกชายผมเคยได้เงินเดือนสูงๆ เขาเคยจ่ายคืนผมมาตั้งหลายครั้งแล้ว ถึงแม้จะไม่มากเท่า แต่เขาก็ทำงานในเจียงหู้ สำหรับเขาเงิน300,000 หยวนเนี่ย มันไม่มากเท่าไหร่เลย แต่เด็กคนนี้เพิ่งลาออกด้วยเหตุผลบางอย่าง เงินก็เลยไม่พอใช้ ถ้ามันไม่ work จริงๆ ฉันจะยกเขาให้พวกคุณแล้วคุณก็จะไปทำอะไรกับเขาก็ได้ โอเคไหม ยกให้เหรอ อัลฟาผู้มีรอยสัก เหม็มริมฝีปาก ทำไมฉันต้องใช้เบต้า มันไม่มีค่าเลยนะ ดูดีๆ เขาไม่ใช่เบต้า เขาเป็นโอเมก้า ดมกลิ่นเขาสิถ้าไม่เชื่อ โอเมก้าเหรอ เมื่อได้ยินดังนั้น อัลฟาหลายคนก็เดินเข้ามา ก้มลงสำรวจต้นคอของเขาอย่างละเอียด เฮ้ยพี่ใหญ่จริงด้วย เขากำลังติดแผ่นแปะยับยั้งฟีโรโมน คราวนี้เราเจอสมบัติแล้ว อัลฟาผู้มีรอยสัก ฉีกแผ่นแปะยับยั้งฟีโรโมนออกจากต้นคอเกาโถ แล้วก้มหน้าลงดมที่คอกลิ่นหอมอ่อนๆของเศษลอยออกจากแผ่นแปะเขา เป็นโอเมก้าจริงๆ เขาเลียริมฝีปากอย่างพึงพอใจและยิ้ม อ๋อ งั้นมันก็มีค่าอยู่บ้างสิ การที่หลังคอถูกอัลฟาแปะหน้า ดมกลิ่นนั้นราวกับผู้หญิงถูกลวนลามในที่สาธารณะ ใบหน้าของเกาถูซีดเผือกราวกับถูกฟ้าผ่า เขาพยายามดิ้นรนอย่างสุดกำลัง อัลฟาสองคนที่กอดเขาไว้ทั้งสองข้าง ต่างตกใจ คนหนึ่งโดนกระแทกเข้าที่จมูก ด้วยแขนที่เหวี่ยงอย่างแรง ส่วนอีกคนถูกเตะลงพื้น ฮ่า รุนแรงจริง อัลฟาผู้มีรอยสักมองดูอย่างผ่อนคลาย ยิ้มกว้างขณะที่เกาถูลุกขึ้นยืน ที่รักฉันชอบคนที่มีบุคลิกเฉพาะตัว เขาก็ซิบเสียงฮึดฮัด ร้อนแรงจัง ทันทีที่พูดจบ กลิ่นส้มป่าอันแรงกล้าก็โชยเข้าจมูกเกาถู คอที่บอบบางของเขาถูกเปิดเผยออกมาในอากาศ ฟีโรโมนกดดันของอัลฟาที่ไม่เข้ากันทำให้เกาถูซึ่งไวต่อความรู้สึกอยู่แล้วในช่วงต้นของการตั้งครรภ์เป็นอัมพาต ความเจ็บปวดแผดเผา แผ่ซ่านไปทั่วคอ เขาอดไม่ได้ที่จะคร่ำครวญและเซถอยหลัง อัลฟาเอื้อมมือไปประคองเขาไว้ ฉันควรทำยังไงกับนายดี ฉันชอบนายมาก แต่ฉันแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกกันเสมอ แทนที่จะใช้นายเป็นหลักประกัน การหักเงินจากจำนวนครั้ง ที่ใช้นายน่าจะยุติธรรมกว่า เขายิ้มก่อนจะหันไปถามเพื่อนๆ เพื่อยืนยัน เห็นด้วยหรือไม่ พี่ใหญ่พูดถูก พี่ใหญ่เสียสละจริงๆ เกาหมิงหัวเราะอย่างเขินอาย แล้วการหักเงินตามจำนวนครั้ง ผมหวังว่าจะยืมเงินจากคุณเพิ่ม ด้วยเด็กคนนี้เป็นการชดเชย อัลฟาตกใจอย่างเห็นได้ชัดกับความกล้าของเกาหมิง หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งเขาก็ยิ้มขึ้นอีกครั้ง นายยังกล้าจะยืมเงินฉันอีกเหรอ เกาหมิงแย้ง เด็กคนนี้มีค่า ผมไม่ได้เอาเขามาให้คุณฟรีๆนะ เขากำลังท้องลูกอีกคน อะไรนะ เขารู้ได้ยังไง สีหน้าของเกาถูมืดลงอย่างกระทันหัน ลมหายใจของเขาถี่ขึ้น เขาต้องการถามเกาหมิง ถามว่าเขารู้เรื่องท้องได้ยังไง แต่ลำคอของเขาตีบตัน ราวกับถูกก้อนสำลีที่มองไม่เห็นปิดกั้น เขาอ้าปากค้าง แต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา ท้อง แสงประหลาดวับขึ้นในดวงตาอัลฟาผู้มีรอยสัก น่าสงสารจัง ถ้าฉันเป็นอัลฟาของนาย ฉันไม่อยากให้นายมาคนเดียว ทั้งพุงใหญ่เพื่อมาเจอพ่อแบบนี้ อัลฟาของเขาไม่ต้องการเขา เกาหมิงพูดอย่างตั้งใจ เขาจ้องมองใบหน้าของเกาถูและสังเกตเห็นว่าใบหน้าของเกาถูซีดลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครต้องการลูกในท้องของนาย นายเลยได้มาฟรีๆ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครต้องการ เกาถูกอดท้องแน่น ดวงตาลุกโชน ที่รักที่รัก ไม่ใช่ว่าไม่มีใครต้องการ ใครสักคนที่รักเธอ เก้าถูรักเธอ เขาตั้งตารอการเกิดมาของลูก ให้ความสำคัญกับสุขภาพของเขา ให้ความสำคัญกับเขารักเขา และยอมแลกทุกอย่างเพื่อเขา เราต้องคิดหาวิธี คิดคิด มันต้องมีวิธี เงินฉันจะหาเงินได้จากไหน ใบหน้าของเกาถูซีดเซียว หัวใจเต้นแรงสุดขีด ริมฝีปากซีดเผือกของเขาสั่นสองครั้ง ก่อนจะเอ่ยเสียงแหบแห้ง ฉันมีเงิน อัลฟาปล่อยมือที่กุมไว้ เขาดึงเธอเข้ามาใกล้และกระซิบเบาๆว่าที่รัก เธอพูดอะไรนะ เธอเสียงเบาเกินไปฉันไม่ได้ยิน เก้าถูกัดฟันด้วยความเจ็บปวด เสียงของเขาดังขึ้นอย่างกระทันหัน ผมบอกว่าผมมีเงิน เกาหมิงเป็นหนี้พวกคุณ เดี๋ยวผมจะไปทวงเงินจากพ่อของเด็กคนนี้ให้